Just a touch of your love is enough to knock me off of my feet. Oh, we just a touch of your love, just a touch of your
สวัสดีครับ สำหรับวันนี้กลับมาพบกับช่องอินดี้นานาสาระกันอีกครั้งนะครับ สำหรับวันนี้ผมจะมาทดสอบการซักผ้านวม หก ฟุต กับเครื่องซักผ้า beko ขนาด เก้า กิโลนะครับ มีหลายคนสงสัยและถามกันเข้ามาเยอะมากนะครับ ว่าเครื่องรุ่นนี้เนี่ยมันสามารถซักผ้านวมขนาด หก ฟุตได้ไหม เดี๋ยวผมจะไปทดลองกันให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับ ยังไงฝากเพื่อนๆกด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันได้เลยครับ ครับ วันนี้ผมจะมาเอาผ้านวม หก ฟุตนะครับ ขนาดใหญ่มาก หก ฟุตเนี่ย มาใส่ในเครื่องซักผ้าเครื่องนี้นะครับ เรามาดูกันว่ามันจะซักผ้านวมขนาด หก ฟุตได้ไหม เดี๋ยวเรามาทดลองกันเลยครับ นี่นะครับ ผ้านวม หก ฟุต ก่อนอื่นเราก็เปิดเครื่องก่อนนะครับ ทีนี้เราก็เลือกโหมดว่าเราจะใช้โหมดไหนในการซักผ้านวม อันนี้ผมจะเลือกเป็นโหมดผ้าฝ้ายนะครับ โหมดผ้าฝ้ายนะครับ แล้วก็ตั้งเวลาตั้งอุณหภูมิที่ สี่สิบ องศา แล้วก็ปั่นหมาดที่ หนึ่งพันสองร้อย รอบ แต่ผมจะมาลดเวลาซักลงให้เหลือ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ อ่า หนึ่งชั่วโมง สิบสาม นาทีนะครับ เดี๋ยวเรามาลองใส่ผ้าเข้าไปในเครื่องซักผ้ากันเลยครับ ก่อนอื่นเราก็เปิดออกมาก่อนนี่นะครับ เครื่องซักผ้า beko ขนาด เก้า กิโล เรามาดูกันว่ามันจะซักผ้านวมผืนใหญ่ขนาด หก ฟุตได้ไหมนะครับ เราเอาผ้าใส่เข้าไปเลยครับ นี่นะครับ อันนี้ก็ใส่ เข้าไปในเครื่องซักผ้าเรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะ แน่นๆนิดนึง เพราะว่าผ้ามันมีขนาดใหญ่มากนะครับ เป็นผ้านวมขนาด หกฟุต อ่า มันนั้นว่าใส่เข้าไปในเครื่องได้นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มซักกันเลยครับ อืม แล้วก็ ปิดฝานะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็มาใส่ น้ำยาซักผ้านะครับ นี่นะครับ น้ำยาซักผ้า ผมจะใช้ประมาณหนึ่งฝานะครับ แล้วก็เทลงไปในช่องด้านซ้ายมือสุดเลยนะครับ ต่อไปเราก็ใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มในช่องตรงกลางนะครับ ผมใช้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ แล้วเราก็ดันฝาปิดเข้าไปนะครับ อันนี้เราจะใช้โหมด ผ้าฝ้ายนะครับ อุณหภูมิ สี่สิบ องศา รอบปั่นที่ หนึ่งพันสองร้อย รอบ เวลา ตามโปรแกรมมันจะเป็น สอง ชั่วโมง แต่เราจะมาลดเวลาที่ปุ่มนี้นะครับ ซักเร็วพิเศษ ที่ สอง ระดับจนเหลือ หนึ่ง ชั่วโมง สิบสาม นาทีนะครับ ทีนี้เราก็เริ่มทำงานโดยการกดแช่ได้เลยครับ ตอนนี้เครื่องก็เริ่มทำงานแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลองเปิดดูนะครับ ตอนที่มันน้ำกำลังลงมาเนี่ยนะครับ ตอนนี้น้ำมันก็ลงมาในช่องผงซักฟอกนะครับ ทีนี้เราก็ต้องปล่อยให้เครื่องมันทำงานไปจนครบ หนึ่งชั่วโมง สิบเอ็ด นาทีเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันตอนซักเสร็จนะครับว่าเป็นยังไง นี่นะครับ ตอนนี้เครื่องเริ่มปั่นแล้วนะครับ เครื่องซักผ้า beko ขนาด เก้า กิโลกับการซัก ผ้านวมขนาด หก ฟุตนะครับ ตอนนี้ก็เหลือเวลาซักอีกแค่ สี่ นาทีนะครับ ตอนนี้เป็นการ ล้างน้ำเปล่าครั้งสุดท้ายแล้วก็ปั่นหมาดแล้วนะครับ กำลังจะปั่นหมาด นี่นะครับ อันนี้เครื่องกำลังถ่ายน้ำทิ้งอยู่นะครับ ตอนนี้ เครื่องเริ่มปั่นแล้วนะครับ ปั่นหมาด เหลือเวลาอีกสามนาทีนะครับ จะเสร็จสิ้นการซัก ตอนนี้เป็นการปั่นหมาดนะครับ เสียงก็จะดังประมาณนี้นะครับ ปั่นหมาดนี่ผมตั้งไว้ที่ หนึ่งพันสองร้อย รอบนะครับ ตอนนี้เครื่อง เสร็จสิ้นการซักผ้าห่ม ผ้านวมเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้เป็นหน้าจอตอนที่ซักเสร็จนะครับ เดี๋ยวเราเอาไปตากกันเลยครับ นี่นะครับเป็นผ้านวม หก ฟุต ที่นำมาซักกับเครื่องซักผ้า beko ขนาด เก้า กิโล ก็ ปั่นเกือบแห้งเลยนะครับ ครับ ยังไงผมขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ